เมื่อพูดถึง สามประสานที่อันตรายที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมาเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะนึกถึง บี บี ซี ของเรอัลมาดริดใช่ป่ะที่มีเบนเซม่าเกเรตเบลแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ หรือ เอ็ม เอส เอ็น ของทางบาร์เซโลนาที่มีเมสซี่เนย์ม่าแล้วก็หลุยส์ซัวเรสแต่วันนี้ผมจะพาผู้ชมมารู้จักกับ สาม ประสานชุดใหม่ที่อันตรายยิ่งกว่า เพราะด้วยความที่ตอนนี้ สาม แนวรุกของ chelsea อย่างบ็อบบาร์บี้เอ็นคุนคูแล้วก็มาเล่นเนี่ยฟอร์มแรงมากๆ แล้วก็เล่นเข้าขากันสุดๆนะครับผมก็เลยได้ทำการถามไปในคอมเมนต์ไว้ว่าเฮ้ยรหัสสังหารของทีมเราจะใช้ตัวย่อว่าอะไรดีบางคอมเมนต์บอกว่าเอาเป็นรหัสสังหาร เอ็ม บี เค ไหมนะเออมึงจะไปมาบุญคลองหรือไงล่ะ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจว่าใช้เป็นสามประสานแนวรุก บี แอล เค ดีกว่า หรือที่รู้จักกันในภาษาไทยว่าบ๊อบเล่นครูนะครับผมมันฟังดูแบบว่าเออดูสนิทสนมกับครูดีนะครับผมเออมีเล่นมีหยอกกัน หรือจะเป็น บี แอล เอ็น นะบ๊อบเล่น N <laughs> ก็ดูแปลกๆอีกนะครับมาครับอีเวนต์หลักของเราในวันนี้เรามีเกมที่ไปเจอแมนซิตี้ด้วยนะครับในศึกคาราบาวครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ตลาดซื้อขายเปิดด้วยนะเออมารู้กันว่าพอเชติโนจะเสริมใครเข้ามาบ้างนะครับเฮ้ยแต่จะว่าไปเลเวลเราใกล้จะขึ้น tier ห้าแล้วนี่เออถ้าขึ้น tier ห้านี่เราใส่ perk ได้อีกอันนึงเลยนะถึงแม้ว่าจะบ๊อบบาร์บี้นะตอนนี้เนี่ยจะยังเทียบไม่ได้กับไอดอลของเขาอย่างชาบี้เอร์นันเดสนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าณตอนนี้เขาดีกว่าชาบี้เอร์นันเดสแล้วแน่นอนก็คือเรื่องของการยิงไกลครับผมโอ้โหหลายๆ part ที่ผ่านมาเนี่ยไล่ตั้งแต่สมัยเบอร์มิงแฮมมาจน chelsea ผ่านมาเจ็ด part แล้วเนี่ยโอ้แม่งยิงไกลสวยๆไปหลายลูกเลยนะครับส่วนเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยบอกตรงว่าโอ้โหคงอีกไกลว่ะจะไปเทียบชั้นชาบี้เนี่ยเพราะด้วยมุมกล้องที่ผมเล่นเนี่ยผมบอกตรงเลยนะยิงไกลโคตรมันแต่ว่าวิสัยทัศน์การผ่านบอลเนี่ยแม่งดูโคตรยากเลยครับแต่แม่งยิงไกลมันจริงๆนะไอเรื่องยิงไกลเนี่ยเอาไว้ก่อนแต่ว่าก่อนเกมไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซุปเปอร์คาราบาวครับรอบ quarter final เนี่ยเราต้องซ้อมยิงจุดโทษซะหน่อยเว้ยเพราะว่าคาราบาวครับถ้าจำไม่ผิดมันจะตัดสินกันโอ้ โอเคกูเห็นแววแล้ว <laughs> คือถ้าจำไม่ผิดอะคาราบาวครับรอบก่อนรองชนะเลิศมันจะไม่มีการต่อเวลาใช่ป่ะเออมันจะแบบไปตัดสินกันที่การดวลจุดโทษเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องซ้อมไว้หน่อยนะครับผม ไปเข้ามุม เอ๊ปกติจุดโทษกู ชัวร์อยู่นะเอางี้ผมจะซ้อมยิงมุมเดียวเลยคือขวาบนนะผมจะยิงขวาบนทุกลูกเลยแล้วพอไปแข่งจริงถ้าได้ดวลจุดโทษกับแมนซิตี้ผมก็จะยิงไปขวาบนโอเคไหมทุกคนเพราะว่าโอกาสที่จะดวลจุดโทษกันเนี่ยมันสูงเหมือนกันนะไปขวาบน เออเฉียบขาดเอครับ และด้วยความที่ part ที่แล้วผมให้พรไปแบบแทงใจคนดูนิดนึงอะเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ soft ๆลงหน่อยแล้วกันใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอให้ลูกหนี้ของคุณทั้งหลายนั้นทยอยใช้หนี้คุณให้หมดภายในปีนี้นะครับผมคนดูบอกอ๋อนะครับผมเป็นหนี้เขา <laughs> เออถ้าเป็นหนี้เขาก็รีบๆใช้ให้หมดแล้วกันอย่าอย่าโดนดอกเบี้ยเยอะนะครับผมเออก็ว่ากันไปนะครับมาเกมเจอกับแมนซิตี้ครับวันนี้เสียดายที่มันไม่มี line up ของทางฝั่งนู้นให้เราดูนะครับผมแต่ไม่เป็นไร line up ฝั่งมึงไม่น่ากลัวเท่าลายบนแขนกูหรอกเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เริ่มครับซิตี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเคยพลาดท่าให้เรามาแล้วในเกมลีกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะทำการบ้านมาอย่างดีนะครับสำหรับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ามาแล้วครับเบโดซิลบาเบนาโดลากเลื้อยไปแบบมึนๆเอาแล้วเดี๋ยวนะเบนาโดมันก็ตัวแค่นั้นน่ะมึงก็เออใช้ความใหญ่ ไอ้นี่มันหน่อยสิฮาเลนยังไงตัดเข้าซ้ายติดเตียโกซิวาสวยครับเอาละครับสเตอร์ลิงลาฮิมสเตอร์ลิงให้ไปข้างหน้าข้างหน้าคาเซโดนั่นแหละครับสวยเลยทางขวาไม่มีใครงั้นกูไปเองไป ไปไม่ได้กลับ แล้วแทงสวยมากจังหวะนี้เอ็นคุณคู จดจ่อแต่ว่าไม่เข้าครับลูกนี้โรดรีมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ครับฮาแลนด์เกมวันนี้ลงมาล้วงต่ำเหลือเกินนะสงสัยจะเป็นแท็กติกใหม่ของทางเป๊ปนะครับผมเพราะว่ายืนห้อยข้างหน้าแล้วแบบโดนโดนปิดตายเหรอยากนิดนึงโรดรีออกซ้ายมาครับฟิโฟเดนโฟเดนคึงหลอกรอยังไงจะฝืนไปเองหรือเปล่าติดแมตตี้แคสไม่ติดแล้วมาที่โรดี้โรดี้มาฮาเล่นเข้าซ้ายยิงติดบล็อกซีวาครับเอาละครับจังหวะนี้บาร์บี้รอสวนอยู่แล้วเอ็นคุณครูเอ็นคุณครูดึงจังหวะรอเพื่อนเติมโยนได้โยนโยนไม่ได้จ่ายสั้น โอเคมาเล่นตัดซ้ายตัดซ้ายไปดิมึงตัดซ้ายไปดิอุ้ยตัดแล้วใช่ไหมยก แฮนจาน แฮนไหม แฮนครับผมอ้าวฟรีคิกระยะนี้มึงเอาบอลมาเลยมึงหยิบบอลมาให้กูเลยเอาบอลมาตั้งครับพร้อมยิงครับบ๊อบบาร์บี้จังหวะนี้แล้วเหลี่ยมนี้ผมบอกเลยว่ายิงได้นะเออดูแววตาครับโอ้โหมุ่งมั่นเหลือเกินบ๊อบบาร์บี้กองก็จับจังกูก็ยืนแอคไปดิ <laughs> กูจะได้ยิงกี่โมงเนี่ยเอออ่ะได้ยิงสักทีเหลี่ยมนี้ถ้า side โค้งๆต้องกะให้มันเลยถากเสาไกลไปหน่อยแล้วก็ปรับระยะให้มันโค้งเยอะๆนิดนึง ปั๊บ ปัง กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับผมอุ้ยเตียโกซิวาดูเหลี่ยมความเก๋าแกครับเยเคไม่น่าชมเลยกูโรเบร์ตสันยิงโอเคติดบล็อกครับกูจะไม่ชมใครละแม่งเอ้ยออกขวานั่นแหละแล้วกูจะสอดขวาให้นั่นแหละโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าความเข้าใจระบบระเบียบออกซ้ายเปิดพื้นที่ว่างแล้วแทงโอ้ยกมือขนาดนี้มีหรือจะไม่ส่งให้ข้างในกรอบมีมาเล่นข้างในกรอบมีหรือยิงเองก็ได้ทำอะไรสักอย่างให้กูก็ได้กูจัดให้โอ้ ไอ้เอ้ย ขอโทษ กูกูไม่คิดว่ากูจะยิงปิ้นขนาดนี้ผมว่าผมก็ไม่ได้กดแรงไปนะทุกคนผมมีเวลามากพอที่จะแต่งสักหนึ่งจังหวะแล้วยิงให้มันเน้นๆใช่ป่ะแต่เรามี quest first first shot ไงเออ first time shot อะ ไอ้ quest นี่ทำยากมากเลยเว้ยก็เลยเออกดไปเลยจังหวะเดียวแล้วแบบ มันก็โหใครเห็นก็คิดว่าเข้าอะว่างขนาดนั้นไอ้เฮ้ยปิ้นเฉยเอาไม่เป็นไรบอลมันเปียกกันเนาะก็เข้าใจได้นะครับผมเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกแล้วนะครับอ่ะสักหน่อยแล้วกันเผื่อจะได้สักหนึ่งประตูก่อนจบนะครับสลิงอ่าสวยเลยเอนโซเอนโซเอนโซโอ้ยดีมากไม่ต้องให้บอกข้างในกรอบมีวิ่งเติมแล้วขอแก้มือหน่อยข้างในมีใครไหมมีโยนเข้าไป เต็มข้อโอ้โหเซฟไปแล้วครับเอดิสันแล้วผู้ตัดสินว่าไง สาดออกมายังไงครับโอ้เป่าจบครึ่งแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับผมเป็นครึ่งแรกที่เราบุกอยู่ฝ่ายเดียวแต่ไม่มีประตูครับกูว่า <laughs> กลิ่นจุดโทษลอยมาแต่ไกล โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเกือบเข้าท่าไม่ตายไซก้อยด้วยมึงเอ้ยมึงโดนแน่แต่เมื่อกี้ยิงลำบากครับต้องแก้ เดี๋ยวซาซี่ หาเล่นได้ไหม เออหักข้อเปี้ยงเรียบร้อยครับผมโอ้โหหนึ่งศูนย์จากบ็อบบาร์บี้ครับล้ำหน้าไหม ล้ำหรือเปล่าจาน ไม่ล้ำครับผมโอ้โหมงเสาธงไปหนึ่งทีจังหวะนี้ต้องชมคนจ่ายด้วยนะเพราะว่าอันนี้เซนล้วนๆเลยนะครับผมลองวิ่งตัดไปงั้นอ่ะไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าแต่มันจ่ายเว้ยเออบ่งบอกถึงความเข้าขารู้ใจครับแล้วดูการเลือกมุมยิงไม่แรงแต่ทิศทางนี่คือโอ้โหยิงฉลาดเหลือเกินครับบาร์บี้ลูกนี้ผมให้เครดิตเพื่อนเลยนะคือแบบมันมันส่งพอดีมากเออมันมันส่งพอดีจริงๆ เจ็ดเคโอ้โหจังหวะนี้ต้องต้องต้องมีในไฮไลท์นะโอ้หมุนหลอกเดอะบอยหัวทิ่มเลยครับเอาให้ซ้ายไปยังไงเซอร์ลิงสเตอร์ลิงเบิ้ลคืนไหมเบิ้ลคืนไม่คืนสักทีได้ไหมได้หยอดโดงหยอดโดงเพื่อนมง โอ้โหเอดิสันก็เช็คแล้วละครับว่าหลุดกรอบแน่นอน เดี๋ยวบอยมาที่ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์แล้วไหลตามช่องโดกูมีความเร็วชีเวลกูก็เร็วเหมือนกันโทษทียังไงยังไงชีเวลเอาโมเตเชีย <laughs> โมเตเชียลืมมาช่วยเชื่อมบอลนะครับผมกลับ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 มาก่อน เดี๋ยวโคซิวา สวยนั่นแหละครับ มาเล่น โอ้โห chelsea ชุดนี้เล่นอย่างกับบาร์เซโลนาจังหวะนี้ยังไงครับครบสามนาทีขอโชว์ขอโชว์แฟนบอลหน่อย เปี้ยงโอ้โห โคตรสวยครับลูกนี้เอาแล้วกล้องตัดไปเลยครับ <laughs> เออล็อกกินตัวแล้วซัดแบบหมดจดจริงครับบาร์บี้เลือกมุมยิงได้เลยครับ โอ้โหเขาเรียกว่ามุมซ้อมโอ้แต่น่าเสียดายที่ทางสนามไม่ยอมให้ดูภาพช้านะครับผมอุตส่าห์แบบวิ่งดีใจเตรียมแบบเออวิ่งแบบไปหากองเชียร์แล้วอ่ะไม่เป็นไรเกือบได้แฮตทริกครับวันนี้แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดคือเราเข้ารอบนะครับผมผ่านแมนซิตี้มาได้เราเนี่ยไม่มีปัญหากับพวกซิตี้ลิเวอร์พูลหรอกเราจะไปชอบมีปัญหากับพวกรับเหนียวๆมากกว่าเออไอพวกบุคคลโหดอะไม่เท่าไหร่เรตติ้งวันนี้ เก้าจุดเก้า เหก็เหงละโอ้ดูครับบรรยากาศของทีมที่ผ่านเข้ารอบนะครับผมเกียวเจ้า ลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีปัญหานะเซากับนิวคาสเซิลผมว่านิวคาสเซิลน่าจะเข้าถ้าไม่มีอะไรผิดคาดเนี่ยก็น่าจะเป็นวิลล่า chelsea ลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับสำหรับฟุตบอลคาราบาวครับเกมกับสเปอร์เนี่ยขออนุญาตข้ามไปเลยนะครับผมเพราะว่าอยากไปลุ้นตลาดนักเตะแล้วอุ้ยโอเคสามแต้มครับอยากรู้ว่าพอเชติโน่แบบจะเสริมใครหรือจะขายใครอ่ะเออเอาหุ้ยแล้ววันที่หนึ่งกูก็มีเกมไงขันอีกอุ้ยเดี๋ยวนะมีอัปเดตอย่างนั้นเหรอมาอัปเดตสถานการณ์สัญญาล่าสุดกับ chelsea ของเรานะครับเข้าปะทะเราคูณสองนะครับผมเก็บมาอีกสองครั้ง dribbling กับ match start เอ็ก ไอ เนี่ยไม่เพิ่มเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร match start เราเกินไปแล้วส่วน first time shot ได้มาอีกสองนะครับผมช็อตไหนวะเกมเมื่อกี้ลูกแรกก็แต่งซ้ายยิงขวาลูกสองก็ล็อกขวายิงซ้ายเอออาจจะเป็นของ part ที่แล้วมั้งอันนี้เป็นในส่วนของสัญญา chelsea นะครับส่วนบาร์เซโลนาไหนดูซิแทบไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับผม successful pass and goals นี่คือให้แล้ววิ่งก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เรื่องของบาร์ซ่ามันยังอีกไกลนะครับนอกจากนั้นก็จะมีโรม่าเหรอไม่เอาอ่ะไม่ไปเพราะเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องให้ไปแถวๆนั้นอยู่แล้ว activity เราเอ้าคริสต์มาสรับของสิครับเอ้าเอ็กไปไอ้เหี้ยซานตาคลอสบอกกูไม่รอแล้ว ผมลืมไปเราข้ามช่วงคริสต์มาสมานะครับผมลืมกดรับของไอ้เฮ้ยไม่ได้รับของไม่เป็นไรกูมารับตังค์แล้วกันในที่สุดเจ้าบ็อบบาร์บี้ก็เริ่มที่จะทำธุรกิจเป็นนะครับผมเฮ้ยกำไรเริ่มมานะครับอันนี้ก็ได้มาอีก สองแสนแปดหมื่น นะส่วนธุรกิจเสื้อผ้าก็อย่างที่คนทราบแล้วครับขาดทุนเล็กน้อยมาเดี๋ยวเราไปลุยเกมกับเอเวอร์ตันกันก่อนดีกว่านะครับโอ้โหแล้วบอลถ้วยเฮียไปเจอลิเวอร์พูลแล้วก่อนนั้นนั้นไปเจอเอเวอร์ตันอีกสองเกมมึงไม่ให้โปรแกรมมันมาใกล้ๆกันว่ากูจะได้จองห้องพักแถวๆเมอร์ซี่ไซด์ทีเดียวแบบนี้คู่หนึ่งอ๋อวิลล่าเจอนิวคาสเซิลว่ะอุ้ยถ้าเราผ่านลิเวอร์พูลไปได้นี่โอกาสแชมป์สูงนะทุกคนเรียกได้ว่าแชมป์แรกกับ chelsea ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับนี่เป็นไงแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเรามาลุยศึกพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันกันก่อนครับผู้ตัดสินดาเลนบอลเป่าเริ่มเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วนะครับโอ้โห ดาเลนบอลแกเป็นอะไรกับดาเลนเบนหรือเปล่าวะ เดเลลี่ตอกส้นสวยครับดวน ยิงลูกนี้โอ้ยากครับซานเชสคือต้องบอกว่าช่วงหลังมาเราเสียประตูน้อยมากเลยเลยเว้ยซึ่งมันก็ทำให้เราแพ้ยากขึ้นด้วยนะครับอืมแขนเราก็เลยโล่งอยู่ไงทุกคนจากที่ตอนแรกผมคิดว่าแขนผมมันจะแบบ มันมันโอ้โอ้โอ้ยนอเจ็บไหมนะโอ้กิ้งแบบนี้ ยังไงอ๋อกิ้งการแสดงมาเล่น เอ้ยมาโอ้โหเนี่ยเนี่ยอันนี้คือความไม่รู้กันถ้าเป็นไอเอ็นคุณครูนะ อ๋อเอาดิ ไอโดโกเล่ไอเวนมาดิมึงจะเอากูปะล่ะโดโกเล่ฝากเพื่อนวอชิงตันไม่มั่นใจให้ให้ง่ายเออนั่นแหละมาเล่นโอ้ยวอชิงตันไปไปเลยความเร็วมีไหมโอ้โหมีแค่นี้มึงมึงฝากเพื่อนเถอะฝากเพื่อนเถอะนะอ่ะทำไงทำไงจังหวะนี้โฉบได้นะกูโฉบได้นะ โอ้โหแทบจะก้านคอโซล่าครับดีที่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วบอลมาตกแบบนี้เอ้ายิงโอ้ทำไมมันตรงตัววะน่ะเอ้ายังได้อยู่เซอร์ลิงโอ้ย โอ้เอาบอลอยู่ไหนวะโอ้พลาดครับผมน่าเสียดายแล้วผู้ตัดสินชูป้ายทดให้นาทีเดียวครับจะได้สักลูกหรือเปล่าทางเอเวอร์ตัน เบรกไว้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 ศูนย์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 ไปก่อนครึ่งแรก เอ้ายัง ยัง ยังไม่ได้บอลแบบนี้โอเคแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับมาว่ากันต่อในเกมครึ่งหลังครับผมโอ้โหมันเอ้ยเกมนี้เอเวอร์ตันไม่ได้มีอะไรเลยนะไม่ได้ด้วยสองศูนย์เป็นอย่างต่ำ เออสวย นั่นแหละมา โอเค เออโอ้ยมามาดิไอพวกตัวใหญ่ไอพวกชอบรังแกเด็กแทง สวยมากวอชิงตันยิงหาบ แม่งยิงแบบโอ้ทุเรศมากนะครับวอชิงตันไม่ได้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้ไม่ผ่านครับปอเชติโน่ไม่ผ่านไม่ผ่าน โอ้นี่ถ้าเป็นทีมเก่ากูนี่กูบอกพ่อ drop แล้วเนี่ย แคช ไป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 มาเล่นมาเล่น กูไม่ส่งให้มาไล่วอชิงตันเนี่ยเราเล่นกันสองคนดีกว่าเพื่อนมาเล่นยังไง มึงเอาบอลคืนมาโอ้โหเนี่ยมึงเบิ้ลคืนกูกูหลุดไปยิงแล้ว แม่งจับบอลลั่นเดวิดเออออกไปซะถ้าไม่ออกกูจะออกเองนะ ไอ้นุ่นคูลงมาครับเกมดำเนินมาถึงช่วงห้านาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาแล้วนะครับอ่ะจะทำอะไรก็ต้องรีบทำผมขอโอกาสจบจะจะครั้งเดียวนะจะเปลี่ยนเป็นสกอร์ให้มาเล่นสวยเอ็นคูดึงปั๊บแทงนั่นแหละไปเอ็นคูชะลอก่อนชะลอก่อนอย่าฝืนอย่าฝืนถ้าฝืนได้ไปแล้วยิงโอ้โหสุดยอดเพื่อนรักเอ็นคุณครูครับทุกคนเป็นประตูเรียกได้ว่าแทบจะเป็นประตูชัยเลยครับเพราะว่าเกมเนี่ยจะจบอยู่แล้วนะครับผมโอพิกฟอร์ดเซฟแทบตายเจอลูกพี่เอ็นคุณครูกูเข้าไปเป็นไงล่ะแหวกมาสองแล้วแบบยิงฉลาดครับลูกนี้ ไม่แรงแต่ทิศทางดีครับโอ้โห เอา อะไร อะไรมาน่ะ <laughs> ภาพนี้ภาพนี้แอบติดเลทนะสามนาทีหมดลงไปแล้วนะครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับดาเลนบอลดาเลนบอลเป่าได้แล้วจานแล้วก็เป่าจริงๆครับโอ้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับผม chelsea เป็น หนึ่งศูนย์ ที่แบบมีค่ามากนะเอาจริงวันนี้พิกฟอร์ดแม่งเซฟเยอะจริงนะครับแต่ก็นั่นแหละดีที่โปเชติโน่มันแก้เกมเร็วนะครับประตูชัยมันก็เลยมาทันเวลาพอดีนะโอ้โหสุดยอดครับเท่าว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกเรามีห้าสิบแต้มนะครับโอ้โหเฮ้ยเรานำห่ามกันนะถ้าตีกลมๆเนี่ยเท่ากับว่าสิบเก้านัดที่ผ่านมาที่เรามาอยู่กับ chelsea เนี่ยยังไม่แพ้เลยนะเว้ยเราไปแพ้แค่ไอเกมที่เรากดซิมข้ามมาใช่ไหมเออถือว่าผลงานดีกว่าที่ผมคิดไว้มากเลยนะแต่ทีนี้เรามาดูตลาดซื้อขายหน่อยว่าแบบเฮ้ยชาวบ้านเขาเสริมทีมเป็นยังไงกันบ้างไหนดูซิเบรเมนอุ้ยเปเรล่าเหรออุ้ยแต่ว่าเอาจริงอะตลาดมันเพิ่งมาได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์ใช่ปะดีลแต่ละดีลมันก็เลยแบบดูไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะครับผมยังเป็นดีลเล็กๆอยู่ของเรามีซื้อหรือมีดันใครขึ้นมาหรือเปล่าอาบาโดเฮ้ยดาวรุ่งเหรอหรือไปซื้อมาจากไหนไม่รู้นะแต่ทรงก็ดูดีแองเจโร่เฮ้ยถือว่าแมวมองของ chelsea โอเคอยู่นะเพราะว่ามันเป็น Great Potential ทั้งสองตัวเลยโคพาลเมอร์มาดูเก้โอ้โหมาดูเก้นี่ Special Something นะซึ่งมันเป็นระดับขั้นที่เหนือกว่า Great Potential อย่างมาเล่นเนี่ยก็ Something เหมือนกันซีเย็กจะหมดสัญญาอีกห้าเดือนนะครับผมดีปล่อยๆไปซะแม่งขี้หวงบาร์บี้ special แน่นอนนะครับระดับนี้เท่ากับว่าสัปดาห์แรกของตลาดปีใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีความแบบเออซื้อขายอะไรกันมากมายนะครับสำหรับทาง chelsea ขอแอบไปดูบาซ่าหน่อยสิว่าเอ้ยแอบเสริมใครมาหรือเปล่าเราจะได้ไม่ต้องใช่ไหมจะไม่ต้องรอเกอร์เผื่อแม่งไปทุ่มซื้อกลางรุกเก่งๆมาแล้วนะครับอืมแต่ว่าอูกานาโชโอลิเซ่อุ้ยเหมือนเขาจะยังไม่มีกลางรุกดีๆนะผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำบ็อบบาร์บี้กับบาซ่าเป็นเวอร์ชัน What If ดีไหมเพราะว่า FC ยี่สิบห้า ก็ใกล้จะมาแล้วใช่ไหมล่ะมันชนกับคอนเทนต์น้าสันตินะครับคายวอลเกอร์ปาโบกาวีเปดี้เดยองเฮ้ยเขามีแต่ ซี เอ็ม นะเว้ย timing มันดีอยู่นะเอาจริงอ่ะคือบาซ่าตอนนี้เหมือนจะมี CAM แค่แค่ตัวเดียวก็คือปาโบไอตอเล่ใครก็ไม่รู้เนี่ยดาวรุ่งมั้งก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันอันนี้แอบมาดูเฉยๆเพราะถ้ากูยังไม่ประสบความสำเร็จกับ chelsea กูก็ไม่ไปไหนทั้งนั้นแต่ OPHTUS ก็ไปไกลถึงฝรั่งเศสเลยด้วยเออเขาไปสนับสนุนนักกีฬาโอลิมปิกไทยด้วยนะเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ที่ไปไกลกว่าวงการเกมและใครที่อยากติดตามแคมเปญนี้เนี่ยก็เข้าไปที่ช่อง TikTok ของ OPHTUS ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่อยากได้แว่นเท่ๆแบบผมมาใส่เวลาเล่นเกมเนี่ยไปจิ้มมาเลยรุ่น Phantom กับรุ่น Spitfire ที่ผมแนะนำมากคิดว่าน่าจะเข้ากับรูปหน้าของเพื่อนๆหลายๆคนรับประกันความแข็งแรงทนทานแน่นอนและที่สำคัญคือช่วยป้องกันแสงสีฟ้าได้อย่างดีเยี่ยมใครที่สนใจ อย่าลืมทักเพจ OPHTUS ไปได้เลย แล้วก็ใช้โค้ด ZEANFIFA ด้วยนะครับ เพื่อรับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาท มาครับเกมสุดท้ายของวันนี้เราจะมาเจอกับแตนแตนหรือต่อวะลืม <laughs> ผมลืมฉายาเขาทุกทีเลยเบนฟอร์ดเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าผมเป็นเจ้าของสโมสรสักสโมสรหนึ่งเนี่ยผมก็อยากให้ฉายามันเป็นแตนนะแตนหรือต่ออะไรเงี้ยเท่ดี เวลาเล่นเกมเหย้าเนาะเออเหมือนไปบุกลังแตน มันฟังดูปวดเนื้อปวดตัวดี <laughs> อ่ะเกมเริ่มครับ บาร์บี้มีโอ้ยโอ้ยอีแวนโทนี่ใจเย็น โอ้โห รุนแรงอ้าวยังไงข้างหน้าฝากโอ้โหโทษโทษโทษอันนี้คือพลาดเองครับเซบายอสเอาไม่ใช่เซบาลอสนะครับผม ให้มา ทางซ้ายเติมมาแล้วยังไงโจนาธานคอสให้มาอีแวนโทนี่เข้าขวาโล่งๆแล้วยิง หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหสี่นาทีนี่น่าจะเป็นโอ้โหในรอบกี่กี่เกมวะเนี่ยที่ผมโดนยิงตั้งแต่ช่วงไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยโอ้โหอีแวนโทนี่ครับไม่ทำให้ผิดหวัง ดูดิ มีเวลาเยอะจัดๆเอาละสิ chelsea สถานการณ์นี้ยังไง ยังไงครับโดนนำเร็วในบ้านเอ็นคูพิงไว้พิงไว้หาช่องยิงแล้วเอ้า ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอโอ้เอ็นคุณครูครับกลัวเรื่องเดียวแล้วตอนนี้กลัวแม่งจะมาแย่งบอลลงดอกูเนี่ย <laughs> บทจะพิงมาก็เอาแบบดื้อๆเลยครับแล้วมันคมดีเหลือเกินนะกดเต็มขวาลูกนี้เบียดเสาแรกเข้าไปครับบอกเลยว่าสามประสานบ๊อบเล่นครูจะต้องเลื่องลือนะจะต้องขึ้นชื่อรือชาบนเกาะอังกฤษนะครับผมปิ่นนอกให้มาโอนเยก้าเอาสวยเอ็นโอเอ็นโอ้โหไวมากเพื่อนแต่ไม่เป็นไรกูรู้ทันมึงอยู่แล้วไปล็อกออกขวาเอ็นคูวิ่งตามมาทางซ้ายมีมีมีมาสามตัวแต่เอ็นคูวิ่งฉีกแล้วโยนเอ้โอ้โหโอ้โทษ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  สีหมาขานให้มาโอนเยก้าครับ เฮ้ยเอาโอ้ยสวยมาเล่นโอ้ยไม่ได้ถ้าได้นี่รออิ่มเลยกูโอนเยก้าครับแทงมาโทนี่อีกแล้วโทนี่อีกแล้วเอาลื่น <laughs> เอาโอนเยก้ายังไง ยังไงครับเซบายอโอเคสวยเซอร์ลิงเอาละครับไป ขนาดเส้นขนาดเส้นวิ่งแข่งกูเปล่าวิ่งแข่งกูเปล่ามาดิมาดิ นี่หมุนไปหมุนไปข้างในโฉบแทงแล้วเอ็นคูไปไม่ได้คืนไปไม่ได้คืนมาตัดออกไปแล้วตบเลียดยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห สองหนึ่งจากสามประสานบ๊อบเล่นครูครับ <laughs> อยากเจอบาร์เซโลนาว่ะ <laughs> เอออยากเจอแอตมาดริดอยากเจอบาเยิร์นอยากเจอลิเวอร์พูลอยากเจอแมนยูอยากเจออยากเจอให้หมดเลยตอนเนี้ยเบนฟอร์ดแหมมาแย่รังแตนซะแล้ว บาร์บี้ครับ เล่นง่ายก่อน มาเล่น เอ็นคุณครู ดูการเชื่อมเกมของสามแดนแดนหน้ายังไงวิ่งสวิตชิงปั๊บสวยดูดิโอ้โหสวรรค์มาโปรดสวรรค์มาโปรดโล่งๆแบบนี้เลือกมุมยิงอีโอ โดนไปดิไอเวนสามหนึ่งครับแบบนี้ต้องโชว์ท่าดีใจ signature นะครับผมลังกาเกลียวแบบกลัวเจ็บสุดยอดเลยว่ะ แล้วยิงฉลาดด้วยนะครับบาร์บี้เน้นยิงแบบชิงจังหวะนะครับให้ผู้รักษาประตูทิ้งตัวไม่ทันมาร์คเฟรเคนนี่ขึ้นชื่อว่า reflex เร็วมากนะตีนกูเร็วกว่าเยอะโอ้โหดูครับดีสวยเหลือเกิน เบรนท์ฟอร์ดยังไงจ๊ะแหมวันนี้สตาร์ทแรงแต่ว่าและโอ้โห โทษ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  <laughs> มันวูบวาบอยู่นะเบรนท์ฟอร์ดอะแต่ว่าอืมเดี๋ยวมึงไม่ได้วูบ โคตรหน้ามึนไอ้เหี้ยกูจะเอาฟาวให้ได้จังหวะนี้แต่โอ้โหกูไม่ได้ยิงได้ยังไงอะฮะ พอแล้วมั้งเอ็นคูมึงมึงจะเก่งเกินไปแล้วให้กูยิงหน่อยปิดท้ายครึ่งแรกอยู่ไหนเนี่ยขอขอขอเอ็นคูใจดีอยู่แล้วเอ้าแม่งรีบรู้ว่ากูจะขอมึงรีบยิงเลยนะไอ้เวนแล้วแม่งเข้าด้วยโอ้โหสี่หนึ่งครับ เกินไปเอ็นคู เฮ้ย ตอนแรกกูก็ชอบมึงนะหลังๆมากูเริ่มอิจฉาแล้วเนี่ยไฟอิจฉาริษยาในตัวมันเริ่มที่จะ <laughs> ลุกโชนแล้วเนี่ยผมกดเรียกไม่ทันเว้ยเหมือนมันรู้อะแม่งพอกรรมการเป่าปี๊ดแม่งรีบยิงเลยแล้วเสือกยิงดีด้วยนะครับลูกนี้ดูครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยครับเฮ้ยเป็นสกอร์ที่ดูดีนะแต่รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วมีเพื่อนร่วมทีมเก่งเกินไปเนี่ยกูเริ่มเข้าใจอารมณ์ชาบี้อิเนสตาตอนเล่นกับเมสซี่แล้ว <laughs> เออเริ่มเริ่มมีกลิ่นแบบนั้นแล้วถึงแม้ว่าเอ็นคุนคูมันจะไม่ได้ถึงขั้นระดับเมสซี่ก็เถอะ เซบายอสแย่ แย่เออช่วยกัน press โจนส์ครับ ลากมาแล้วตักมาที่แบนโทนี่โอ้ใช้เข่าแล้วเกี่ยวซ้ายมายิงติดเซฟซานเชสครับสิบนาทีสุดท้ายครับจะมีชื่อบน scoreboard หรือเปล่าบาร์บี้บาร์บี้ม้วนม้วน ให้ตรงกลางเบนชิเวลครับซึ่งถูกเปลี่ยนออกมาเป็นสำรองนะครับผม โอ้โห มึงจ่ายอะไรวะนะ อือขยันไม่ฟาว เอาฟาวอะไรมาเล่นออกครับโอ้ยสามประสานเราตอนนี้เหลือแค่บาร์บี้นะครับผมพอสคงอยากให้เรายิงแหละกับเวลาที่เหลืออยู่ไม่ถึงสิบนาทีก่อนทดเนี่ยเอาหน่อยเว้ย นานๆทีเจอกันอาทิตย์ละคลิปเนี่ยยิงหน่อยเดี๋ยวแฟนๆจะนอนไม่หลับ โอ๊ยโอ๊ยโทษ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 โอ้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 เอาบอลอยู่ไหน โอ้เอามุดโอ้เหี้ยโอ้ยโอ้เกะกะเออขวางไว้ขวางไว้ข้างในกรอบมีแต่ให้ไม่ได้วะให้ไม่ได้ โอ้ย เล่นง่ายก่อนครับตัวนี้เออนั่นไง กูให้มึงยากเองแหละโทษทีว่ะเหลือไม่ถึงสิบวิก่อนหมดเวลาอ่ะกูวิ่งไปห้องแต่งตัวรอเลยแล้วกัน นะไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะครับไป เอาเอาเหี้ยผิดทางต้องวิ่งไปทางนู้น <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ตั้งแต่ chelsea จริงไหมเนี่ยสนามตัวเองยังหลงแล้วก็จบเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ สี่หนึ่ง ครับผมจุกๆไปนะเบรนท์ฟอร์ด ใน part หน้าเนี่ยผมน่าจะข้ามเกมกับเอเวอร์ตันแล้วก็จะได้ลุยกับลิเวอร์พูลแม่งสองเกมเลยตอนนี้เรียกว่าลูกทีมของโปเชติโน่เนี่ยมั่นใจมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าบ็อบบาร์บี้นะตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราก็นำจ่าฝูงที่ห้าสิบสามคะแนนนะครับโซนด้านล่างไปดูไปดูทางด้านของเอ่อโอ้เบอร์มิงแฮมอันดับสิบเก้าไอ้เหี้ย น้ำตากูจะไหลเป็นสายโลหิตอ่ะวันนี้เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับสถานการณ์ของเราก็ถือว่าราบรื่นอยู่นะส่วนใครที่ชอบสถานการณ์แบบว่าผะอืดผะอมหรือว่าตะกุกตะกักหน่อยเนี่ยฝากซีรีส์โค้ชแหมมด้วยนะครับผมใครที่ชอบการทำทีม feel แบบทุรนทุรายหน่อยก็นะไม่มีผิดหวังแน่นอนส่วนวันนี้เจ้าบ๊อบบาร์บี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันพฤหัสหน้าครับ